สวัสดี ฉันเป็นครูบรรจุใหม่ ที่เลือกที่นี่ด้วยตัวเอง ฉันคิดว่าที่นี่มันต้องดีมากสำหรับฉันแน่เลย แต่แล้ว ไม่พูดดีกว่า ต้องไปดูเองแล้วแหละ
เอาแม่ อ่าเงียบเงียบค่ะ นั่งที่นั่งที่ค่ะมาค่ะ ห้าสี่สามสอง เริ่ม เรียนไม่เรียนคะ ไม่ ไม่อยากเรียนครับ น่าเบื่อค่ะ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
แกอย่าไปว่าครูอย่างนั้นสิ
ครูไม่ใช่พ่อแล้ว
มันไม่ดีเลยนะ
ครูไม่ใช่พ่อแม่นี่
ครูก็คือครูผู้ให้ความรู้เรานะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคาบหน้า เดี๋ยวครูมาสอนหาอะไรสนุกสนุกมาเรียนเนาะ อย่าลืมส่งงานนี้นะคะ มาส่งด้วยนะคะ
ไม่ส่ง
ไม่ส่งนะบอกค่ะ นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ทำไมนะ เราสอนไม่ดีตรงไหนหรอ เราเตรียมมาทุกอย่างอะมันเป็นเพราะอะไรหรอ สอนก็ต้องสอน งานอื่นก็ต้องทำ
ค่ะเรียกพบค่ะ
ขออนุญาตนะ
งานที่ให้ทำ มันช่วยนะ แล้วทำงานไม่รอบคอบซะเลย
ขอโทษค่ะพอดีหนู ไม่ถนัดด้านนี้ค่ะหนูพยายามค้นคว้าทำทำทุกทุกอย่างแล้วค่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ทำอะไรน่ะ อย่าทำข้ามหัวผู้บริหาร ครูไม่ใช่โรงเรียนอื่นอ่ะเขามีงานเขามี ผลงานประกวดเยอะแยะมากมาย แต่คุณมานั่งทำสื่ออย่างเงี้ย สื่ออย่างเดียวเงี้ย มันจะได้อะไร แล้วงานที่สั่งไปเมื่อไหร่จะได้
งานมันมาพร้อมกันค่ะ หนูก็เร่งทำให้อยู่ค่ะ พยายามสุดความสามารถแล้วค่ะ
ไม่รู้แหละ งานที่เตรียมไว้คุณต้องส่ง คุณรู้ไหมครูผู้ช่วย ถ้าไม่ผ่านปากกาผอเลยคุณจะผ่านไหมคุณเข้าใจไหม
เข้าใจ
นั่นแหละไปทำงานมาใหม่แล้วให้ทันเวลาด้วย ค่ะเขาแค่นั้นแหละ
เราไม่ดีตรงไหนอะ ทำอะไรก็ผิดไปหมด ไม่อยากมีชีวิตเลย แต่แล้วฉันกลับพบว่านักเรียนคือความสุขของฉัน เป็นเสียงหัวเราะให้กับฉัน ถ้าเรามีการปรับความเข้าใจกัน ปัญหาทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้น และขอขอบคุณแอปพลิเคชัน MOE Safety Center ค่ะ ขอบคุณค่ะ